สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิป คลายข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดปัญหาในเรื่องของการทำให้ ดึงเบอร์ออกจาก LINE นะครับ วิธีการที่จะเอาเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ออกจาก LINE ในเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอคลิปเนื้อหาในเรื่องอย่างนี้นะครับ ผมทำมาแล้ว1ครั้งนะครับ แต่มันจะเป็นเวอร์ชั่นที่เก่ามากเลยนะ พอมันเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันเนี่ย มันจะถูก ล็อกอินทุกครั้งนะครับ ในการที่เราจะเข้ามาใน LINE นะ ก็จะถูกบังคับให้ล็อกอินด้วยการใส่เบอร์โทรนะ เราก็เลยจะมาทำวิธี การดึงเบอร์โทรออกจาก LINE ว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาลองขั้นตอนของการใส่เบอร์โทรก่อนนะครับ เหมือนที่แบบเวลาที่เพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ต้องถูกบังคับว่าต้องใส่เบอร์โทรเท่านั้นนะ แล้วก็เข้ามาที่บัญชีนะเดี๋ยวผมจะลอง test ก่อนนะ test ด้วยการใส่เบอร์โทรเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ให้ใส่เบอร์โทรเข้าไปก่อน จากนั้นเดี๋ยวรอดูรหัสแป๊บหนึ่งนะ
Wow.
8956 8956กดเข้าไป นะครับ ตอนนี้ก็ ใช้ตรงนี้มันจะมีให้เราเลือกเนาะถ้าสมมติว่าเราจะใช้ตรงให้เราเลือกว่าเป็นใช้หมายเลขนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แต่แล้วเราก็ถ้าเราไม่อยากให้มันเป็นการเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรโดยอัตโนมัติที่อยู่ในซิมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เราติ๊กออกไปทั้งสองส่วนเลยนะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็กดตกลง จากนั้นก็รอมันโหลดนิดนึงเสร็จนะครับ ในบัญชีเรานะครับ ก็จะขึ้นเป็นเบอร์โทรแล้วนะครับ คราวนี้พอเป็นเบอร์โทรเหมือนเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะ ที่แบบหน้าแรกเนาะแต่ผมพอดีผมไม่ได้เอาหน้าแรกมาให้ดู แต่มันก็จะอารมณ์คล้ายๆนี้แหละให้เราใส่เบอร์โทร พอใส่เบอร์โทรเสร็จปุ๊บเนี่ยปัญหาต่อมานะครับผมเพื่อนที่ถามผมมาเยอะมากก็คือว่าเขาอยากจะโหลดสติกเกอร์ฟรีนะแล้วมันโหลดไม่ได้เพราะว่าติดเบอร์โทร การที่มีเบอร์โทร ใน LINE เนี่ยจะจำว่าเราอยู่ในไทยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีเบอร์โทรปุ๊บเราสามารถไปที่ประเทศไหนก็ได้สำหรับตัว LINE นะครับ มาดูวิธีการดึงออกนะครับว่าเราจะดึงวิธีการดึงออกยังไงนะครับ หลักการของมันก็คือว่าเราจะต้องใช้มือถืออีกหนึ่งเครื่องเป็นตัวช่วยนะครับ ในการที่จะดึง เบอร์โทรคนนั้นออกมานะครับ คราวนี้เราก็มาลองดูดีกว่านะครับ คราวนี้เราก็จะเข้ามาที่ LINE อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ถ้าในกรณีที่เป็น LINE เปล่าๆนะครับ ซึ่ง LINE เปล่าๆเนี่ยก็จะ ทำมาเพื่อเอาไว้ดึงเบอร์จากเครื่องที่มีใส่ ตัวเบอร์โทรไปแล้วเนาะก็จะดึงออกมาโดยที่เครื่องนี้โดยไม่ต้องมานั่ง restart เครื่องไม่ต้องมาล็อกอินใหม่หรืออะไรนะครับ เบอร์มันก็จะหลุดออกไปเอง วิธีการนะครับก็คือว่าเราจะต้องหา LINE เปล่าๆเครื่องนึงเนาะถ้า LINE เปล่าๆเนี่ยเราสมมติว่าเรามีมือถือเครื่องเดียวเราอาจจะใช้เจ้าโคนนะครับ หรือว่าตัวที่เป็นParallel นะครับ Parallel Spec นะครับนั่นก็คือเอาไว้โคลนไลน์ตัวอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเฉยๆเพื่อเป็นไลน์เปล่าๆเนี่ยแหละเพื่อมาดึงเบอร์นะครับแล้ววิธีการนะครับก็ ให้เราเข้ามาจนถึงขั้นตอนของการที่จะ ล็อกอิน เราก็ล็อกอินเหมือนปกติแหละแต่เราเอาไลน์เปล่าๆนี่แหละมาใช้ในการล็อกอินเนาะเราก็เข้ามาในโหมดของเรื่องของเบอร์โทรนะครับจากนั้นนะครับก่อนที่เราจะดึงเบอร์ได้นะครับทำให้นึกไว้เสมอนะครับว่าไลน์ที่เราจะเอาเบอร์ออกจะต้องมีการเชื่อม Facebook ไว้แล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีการลงทะเบียนด้วยอีเมลไว้แล้วนะครับถ้ายังไม่มี2ส่วนนี้นะครับ เวลาดึงเบอร์ออกไปปุ๊บไลน์เราจะหลุดออกไปเลยนะครับจะหายออกไปจากวงโคจรไปเลยมันจะเหมือนประมาณว่าถูก คล้ายๆเหมือนแบบว่าเราจะออกจากแชทไปเลยนะครับก็ไม่มีอะไรเลยเหลือเลยนะครับจากที่เคยซื้อสติกเกอร์ไว้หรือว่ามีกลุ่มเพื่ออะไรก็หายหมดเลยนะครับแนะนำว่าให้ทำตรงนี้ก่อนนะสำคัญมากนะครับลงทะเบียนอีเมลไว้แล้วก็เชื่อมกับ Facebook ไว้นะครับการเชื่อม Facebook ไม่ใช่ว่าจะดึงเพื่อนจาก Facebook เข้ามาใน LINE นะครับไม่ใช่นะครับเป็นการเชื่อมบัญชีเท่านั้นเองนะ คราวนี้นะครับไอ้ไลน์ที่2นะครับไลน์เปล่าๆของเราเนี่ยก็จะทำการดึงเบอร์นะครับเราก็ดูว่าเราจะเอาเบอร์อะไรออกนะเราก็ใส่เบอร์นั้นเข้าไปนะครับ นี่ เราก็ใส่เบอร์เข้าไปนะครับจากนั้นเราก็กดตกลงนะครับยืนยันนะเสร็จแล้วเราก็รอ เลขรหัส 7599นี่ก็ตึ๊กตึ๊กเสร็จแล้วปุ๊บก็ดึงเข้ามามันก็จะถามแบบนี้นะครับให้เราตอบว่าใช้หมายเลขนี้เป็นครั้งแรกนะครับเพื่อไม่ให้มีปัญหากับไลน์ที่เราจะดึงออกนะฮะ ติ๊กเข้าไปนะครับแล้วก็แตะไปเพื่อไม่ต้องให้เพิ่มเพื่อนในซิมนะครับก็ตกลงพอตกลงนะครับจากนั้นนะครับเห็นไหมฮะ เบอร์ที่เราจะใช้ออกมันหายออกไปเลยนะครับโดยที่ไลน์เราก็ยังอยู่เหมือนเดิมปกติเลยไม่มีอะไรเลยนะครับไม่ได้มีแบบมีปัญหาอะไรเลยก็ใช้ได้เหมือนเดิม นะครับ นี่ก็คือวิธีการที่จะดึงเบอร์โทรออกในเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับเวอร์ชั่นตอนนี้ก็ไม่แน่ใจแต่คือล่าสุดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมไปเช็คเวอร์ชันก่อนแล้วกันเพื่อความชัวร์นะฮะ เช็คเวอร์ชันนะครับก็คือเวอร์ชัน 10.16.3 นะครับก็เป็นประมาณนี้นะวิธีการดึงเบอร์ออกจาก LINE นะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเห็นวิธีการทำงานตรงนี้แล้วนะครับว่าวิธีการเราก็อาจจะมีเทคนิคนิดนึงในการที่จะให้ ดึงเบอร์ออกจาก LINE พอหลังจากนั้นนะครับพอไม่มีเบอร์โทรแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถ VPN เข้าไปโหลดสติกเกอร์ฟรีแต่ละประเทศได้นะตามที่เราอัปเดตนะครับอันนี้วันนี้ผมก็ทำตามสัญญาแล้วว่าผมจะทำคลิปสอนวิธีการล่าสุดในการดึงเบอร์โทรออกแม้กระทั่งว่าเอาการล็อกอินเข้ามาแล้วแล้วเราใส่เบอร์โทรนะครับเราจะเอาออกยังไงเพื่อนๆก็น่าจะเห็นตัวอย่างแล้วนะครับอาจจะต้องใช้ LINE เปล่าๆอีกหนึ่ง LINE นะครับถ้ามีเพื่อนๆมีเครื่องเปล่าๆว่างก็ดึงจากเครื่องเปล่าๆได้เลยนะหรือว่าใครที่ มีโทรศัพท์เก่าก็ลองถามเขาก็ได้หรือจะใช้ข้าม อีกแบบนึงก็ได้นะก็คือการใช้โคลนของ LINE นะครับตรงนี้ก็สามารถหาโหลดได้นะ Parallel Spec นะครับก็เอาไว้ใช้ ดึง LINE ออกมาอีกตัวหนึ่งเป็น LINE ที่ 2 ในเครื่องเดียวกันนี่แหละประมาณนี้นะแต่จะทำได้ในสำหรับ Android นะสำหรับ iOS ก็ อย่างที่บอกก็เหมือนกันก็คือต้องหาตัวช่วยนะหาเพื่อนมาช่วยให้ก็เป็นการดึงแบบเมื่อกี้ หวังว่าน่าจะเข้าใจในคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมีคลิปหน้านะครับ ถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆ จะมาแนะนำนะครับ แล้วก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ ใช้และให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ กับช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ iton5 นะครับบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ